อีกหนึ่งเรื่องฮะ อันนี้ก็ต้องติดตามต้องไปดูให้ได้เลยนะฮะ พูดถึงมี้ตู่ นันทิดาแก้วบัวสายนะ ห่างหายจากการเล่นคอนเสิร์ตไปยาวนานถึง 6 ปีเต็ม แต่เมื่อวานนี้เราก็อ่านแล้วล่ะ ประกาศแล้วว่ากำลังจะเปิดขายบัตรแล้วนะฮะ กับการได้ขึ้นคอนเสิร์ตเดี่ยวอีกครั้งของเธอ นี่คือคอนเสิร์ตนั่งใกล้ NANTIDA SOUL NIGHT ครับ
ซึ่งโปสเตอร์เราเพิ่งปล่อยกันไปแล้วนะคะ บอกเลยว่าน่าดู น่าชมมาก ๆ เพราะคอนเสิร์ตนี้นะคะ จัดเพียงรอบเดียวเท่านั้น จากชื่อคอนเสิร์ตก็รู้แล้วว่าแนวเพลงเมื่อวานนี้เราก็สัมภาษณ์มี้ตู่มาแนว soul ค่ะ
เป็นแบบโซลเนาะ
ที่มี้ตู่นั้นบอกว่าแนวเนี้ยชอบแล้วก็รักมานานมาก แล้วก็ร้องมานานมาก และยังไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อนเลย คือพูดง่ายๆปลื้มแนวนี้ แต่ไม่เคยถ่ายทอดเป็นเรื่องของคอนเสิร์ต ครั้งนี้บอกเลยว่าแฟนๆคะห้ามพลาดนะคะ ย้ำอีกทีนะ แสดงรอบเดียววันเดียวเท่านั้นนั่นคือ 30 พฤษภาคมค่ะ แล้วก็จองบัตรคือสิ้นเดือนนี้ค่ะทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะ
ครับ
28 กุมภาพันธ์ ขายบัตร 28 กุมภาพันธ์ รอบการแสดง 1 รอบ 30 พฤษภางานนี้รีบนะ
ต้องบอกเลยนะฮะว่าพันกว่าที่นั่งเนี่ยน้อยเลยนะสำหรับมี้ตู่นะ
ไม่ต้องบอกใครหรอกค่ะ บอกตัวเองค่ะ
อันนี้ก็จริงครับผมจะทันไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ จะทันไหมนะ
เอาจองวันไว้ 28 กุมภาพันธ์นี้จองบัตรนะครับ
จ้ะ